อยากอ่ะสามสี่
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องชาวบอลชาไทยนะครับ ในช่วงเช้าที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ตอนนี้อากาศ กำลังดีเลย ในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า แต่ว่าช่วงตีห้าห้าสิบนี่กำลังดีเลยแสง แต่พระอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ มีแต่แสงขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะไป ไหนนะ ไปนั่งเรือดูหมอก กินข้าวต้มก้มดูปลา นะฮะตามทริปของ ของที่นี่ที่พักครับแพสายชนที่จะจัดไว้ให้ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้คนเรือเราแล้ว พี่วิทย์พี่วิทย์มาแล้ว เจ้าของไปไหน
เอาสามสี่
กาแฟยามร้อน โอ้กาแฟยามร้อนกาแฟยามเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปดูหมอกกันนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นเลยนะครับ ก็ เช้าวันนี้ ครับ อากาศดีมากครับจิบกาแฟ ร้อนๆ
น้ำร้อนมาก
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ กับข้าวอร่อยมากนะครับ เป็นกับข้าวปลานิลทอดแล้วก็ แกง แกงอะไรนะ แกงส้ม แล้วก็อ่า
คนออกข้างไปก่อน
ไป
Balance sound ดีๆนะครับ
ก็มีไข่เจียวนะครับ
ผมจะถ่ายวิดีโอให้ชาวคณะเขาได้มีความสุขชื่นชมทาน
เมื่อคืน
ในวัยที่ใกล้เกษียณกันแล้วนะครับ
เออเจ้ย เมื่อคืน เอ่อ
ลองกินกาแฟ
ก็ลมลมเย็นดีนะครับ ก็ไม่ได้มีห้องแอร์นะครับ มีแค่พัดลมก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม อ่านั่งเรือไปดูหมอกนะครับ กับเจ้าของเรือนะครับ พี่วิทย์นะครับ
ครับเกตโอเดอะโบท พูดกับฝรั่งไม่ต้องคุยกับเรา
ก็ หกโมงยี่สิบนะครับ ที่พี่วิทย์แก
โอเคครับ
พี่วิทย์ครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ
วันนี้เราจะเข้าไปด้านในนะครับ ไปดูวิวดูหมอกสวยยามเช้านะครับ
นะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยว แม่พูดอะไรบ้าง
เอียงแบบ
ครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ดูวิวดูหมอก
อันนั้นอะไร
หมอกไหนลูก
ได้เนาะ
เพื่อนๆพร้อมที่จะไปดูหมอกด้วยกันหรือยังครับ โอเคนะครับก็ ตอนนี้เรือของพวกเราก็แล่นออกไปเป็นลำแรกเลยนะครับ
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆท่องพุทธ เราไม่เห็นอะไรลงมากินน้ำเลยเนาะ
เอา ไปกันเอามือลงก่อน เอามือลงก่อน เอากระบะไปไหน
ถ่ายให้พี่ชาหน่อยสาดไปกับหมอก สาดไปกับหมอกกับหัวเรือ
ได้แสดงความเป็นเจ้าของไปแล้วก่อนนะ ได้ไหม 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 เอาแล้วกับกูก็บอกว่าได้ยิน นั่งไกลเรือนะ
โอ้โหเขาไม่ได้ยิน
ว่า อะไรจะเช็คชัตเตอร์ให้ผมได้กดให้ผมได้
อยากได้กับหัวเรือกับหมอก หนาวเลย ดัดหมอบลูกหมอบ
เพื่อภาพที่สวยงาม
มาคนเดียวมาคนเดียว
แม่งนั่นแหละ
ชานี่บอก
ชื่อในวงการชานี่ เดจี้เอ้ยนั่นน่ะ
เท็ดดี้
เท็ดดี้ บอลลี่แฮปปี้อยู่เนี่ย
เปลี่ยนเป็นช่องบอลลี่น่าจะเยอะได้เยอะกว่านะ
เออเจ๊บอลลี่เออได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะมีอ่า อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
เขาใหญ่มาก
อากาศยามเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
เย็น สดชื่น มันทำได้ยังไงชื่น ก่อนน่าจะท่วม
ตอนนี้เรือพวกเราก็แล่นไป ใกล้หมอกมากขึ้นนะครับ อากาศที่นี่ก็ เย็นสบายนะครับ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากนะครับ
เอาเหรอลูก ของเราดีกว่าเรา
เย็นเย็นเย็น
อ่า ไม่ได้อย่างไม่ได้ไปสายไปวัดไป ไปเผามือไหนแม่
ช้างนะ
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอช้างนะครับ
ช้างเผือกเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไป
ช้างเผือกด้วย
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มองเห็นไหมครับ โอ้ ช้างอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหมทุกคน
มองทะลุตรงสีฟ้าแล้วก็ไล่มาไล่มาขาว
ขาว
อ่า วันนี้ถือว่าพวกเราโชคดีมากเลยนะครับ ที่เราได้เจอช้างนะครับ
เนี่ยยังสงสัยว่าทำไมช้างมาอยู่กลางแบบ น้ำแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ช้างนะครับ ไม่มีใครเอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่าเป็นเป็นช้างป่านะครับ เรา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ เขาก็เลยไว้ใจนะครับ ที่จะ มาเดิน มาเดินกินนะครับ โอ้ ตอนแรกผมก็ คิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ คิดว่าเป็นแกะนะ แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นช้างป่านั่นเองเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า
ไปดูกันเถอะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้
เ
อยู่
ใกล้คน เขาก็ขึ้นไปเหรอ
ช้างป่าต้องเป็นการปีนป่า
เฮ้ย
มีสองตัวหรือเปล่า
มีตัวหนึ่ง
ครับ เขา ช้างเนี่ยเขาจะอยู่เป็น เป็นฝูงหรือว่าเป็นโขลง อ่าก็อยู่เป็นโขลง
ตัว
กี่ตัวลูก
มันมีสี่ตัว
โฟกัสเจอกี่ตัวครับ
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
มองยังไงได้สี่ตัว หลายๆตัวรวมกันเขาเรียกว่าอะไรครับ
โขลง
มาแล้วเริ่มมีเริ่มมีเรือมาเยอะแล้ว
มันเริ่มพากันลงมา
มีสองตัวอยู่ข้างใน
จุดนี้นะครับเขาเรียกว่าที่จอดเรือ แล้วก็เราเดินป่าไปทับปะการัง ใช้เวลาก็ประมาณสามชั่วโมงครับไปกลับเพราะว่าเส้นทางนี้ หนึ่งกิโลครึ่งไปกลับสามกิโล
โอ้
เพราะว่าลงด้านในนู้นจะเป็นอีกเวิร์กหนึ่ง
สามตัว
แต่ว่าเรือพวกเรือพวกนี้
เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็คือถ้าเราจะเดินเข้าไปตรงที่มีหมอกออกมาครับทางนู้นนะครับก็ประมาณ โลครึ่งก็ไปกลับประมาณสามกิโลครับ โอ้โห พี่ๆช้างนะครับ ออกมาหา ทานอาหารนะครับ ออกมากินเนาะ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่า ได้เจอได้เกาะติดธรรมชาติ ทางนี้ก็จะเป็นอีกแพหนึ่งนะครับ น่าจะสุด แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็น่าจะได้หันหัวเรือกลับ อันนี้ก็
มี
เพื่อนชาวต่างชาตินะครับ
มีเสือ
เฮ้ย
ลงมากินน้ำเลย
อะไร
มันเห็นเราแล้ว
เล่นน้ำได้
ครับได้ได้
แพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็คือ แพไพวันนะครับ คือจุดนี้ผมว่าน่าจะติดกับธรรมชาติก็คือ ติดกับอะไรติดกับอ่า ติดกับเขานะครับมีพื้นดินเยอะนะครับช้างก็เลยได้มา อยู่บริเวณนี้นะครับ
มันเดินตรงนี้เหรอ
อย่ามาใกล้
ว่าแมนสร้างเปล่าเอาแต่ปลายไม้ดิเนาะ
มันมันอะไรเนาะมันสว่างข้าง
นั่งด้วยนั่งด้วย
ใช่มันสว่าง
เห็นหัวบอลกับชาตรี
กองดากแล้วเอาเอา กองดากไว้เอา
ตอนนี้พวกเราก็ มาถ่ายรูปกันนะครับ
เออเอาเอา
ตรงตรงชาตรีถ่ายอะสวย
พี่ชายตรงไหนล่ะ
ถ่ายขึ้นถ่าย
เออเออพี่ชายเออสวย
ไปไป ไปไปต่อ
พี่ชานั่งค่ะ
ตากล้องกำลังเก็บภาพ
อ๋อเออเออ
อัดเครื่องไม่ได้ครับเดี๋ยวตุ้ง
<laughs> ก็ทริปชมหมอกทริปชมหมอกตอนเช้านะครับเพื่อนๆก็ บรรยากาศเกิน เกินคาดนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็มาเจอช้างเจอนกนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเข้าไปที่แพคืนนะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทานข้าวนะครับ นี่
แต่เห็นว่านะคะ ยังไม่ได้อาบยังไม่ได้อาบเลย
อาหารเช้าของแพสายชนนะครับ ก็จะเป็นแบบสไตล์บุฟเฟ่ต์นะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า อาหารเช้าสไตล์แบบบุฟเฟ่ต์มีอะไรบ้างนะครับ นี่เลย มีข้าวต้มนะครับ
ทานข้าวต้มไข่ดาวก็อยากเนาะพี่จีเนาะอยากอะไร เออไข่ดาวก็อยากข้าวต้มก็อยาก
เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อย่างละทอด
เขาให้หยิบหรอเป็นไก่
เราจะกินหลายอย่างเราจะเอาแค่นิดเดียวมันไม่มีน้ำอ่ะ อยากให้มีน้ำ กาแฟ
มิก
อ้าวทำไมหนูยกมาแล้วคนอื่นจะได้น้ำไหม
มันมีตั้งหลาย
จริงหรือเปล่า
ก็ เดี๋ยวแต่ละเก็บคือ
ทานข้าวเช้ากันครับทุกคน
คืนนะลูกเอาไปคืนเขา ไม่ชอบใส่เกลือ ไม่ใส่เกลือ พวกทุกอย่างนี่แหละ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง กลับแล้วนะครับ ก็ ทริปการมาเที่ยวเขาสุดนะครับหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับก็ เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็ ประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะครับกับแพสายชนนะครับ วันนี้พวกเราทุกคนก็ เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับช่องชมอนไทยนะครับกับการมาเที่ยว เขื่อนราชประภานะครับหรือว่าเขาสนนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยังไม่จบมั้ง
ใช่